สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนนะคะมื้อนี้พามาเที่ยวออสเตรียนะคะเด้อเดี๋ยวสิไปชมเอ่อวิวทิวทัศน์สวยงามนำกันเนาะค่ะพี่น้อง
Morgen.
Morgen.
มาค่ะพี่น้องมาเดินชมนำกันเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดกันแหน่เนาะค่ะ
มาชมบ้านเรือนเพิ่นค่ะพี่น้อง บ้านแถวนี้เพิ่นสร้างจากไม้กันส่วนใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นสิสร้างแบบจากไม้แต่ว่าข้างในเพิ่นก็สิมี เป็นปูนผสมเนาะค่ะ แต่ว่าข้างนอกเราเบิ่งจั่งซี้สิเป็นไม้กันส่วนใหญ่
ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นโบสถ์ประจำหมู่บ้านเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะว่าอันนี้ เป็นจั่งใดเนาะค่ะ เนี่ยบ้านเบิ่งไม้ซะส่วนใหญ่เดะค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าไม้เพิ่นน่ะหนา แล้วก็แข็งแรงนะค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นร้านขายดอกไม้ค่ะพี่น้องจ๋า ขายดอกไม้เนาะค่ะ ขายไอ้
ขายของตกแต่งนำเนาะค่ะ นี่ก็ถ่ายรูปมานี่ก็เดี๋ยวสิเบิ่งว่าเสานี่เนาะค่ะ สงสัยมาโดนก็เลยไปถาม อ่า คนขับรถเพิ่นบอกว่าเสานี่มันคืออิหยังเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยบอกว่ามันเป็น เอ่อ เทศกาลเทศกาลหนึ่งของชาวบ้านเนาะค่ะเนาะของหมู่บ้าน คันแม่นบ้านเราก็สิเป็นอ่าเทศกาลคล้ายๆว่าเปลี่ยนฤดูกาลจั่งซี้ล่ะค่ะ เปลี่ยนจากฤดูหนาวมาเป็นฤดูร้อนจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็สิจัดเทศกาลเพิ่นก็สิแบบมามีสนุกสนานกันเนาะค่ะนำหมู่บ้านเนาะ เราก็ไปถามเพิ่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้คำตอบมาแล้วจ้ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาชมวิวนำกันเนาะค่ะเนาะ บ่เว้าหยังหลายจ้า ให้ให้เบิ่งวิวทิวทัศน์เอาเนาะค่ะ ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดบ้านเมืองเพิ่นเนาะ วิวเพิ่นสวยงามขนาดใดเนาะจ้ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ว่าสิพากันไปนั่งกระเช้าลอยฟ้าเนาะค่ะพี่น้อง บ้านเราเอิ้นกระเช้าลอยฟ้า บ้านนี้เพิ่นเอิ้น ski lift เนาะค่ะ แต่ว่าคนอังกฤษเอิ้น อ่า cable car เนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิย่างไปเรื่อยๆล่ะค่ะ ทางโรงแรมเพิ่นก็บอกว่าย่างฮอดเนาะค่ะเนาะ <coughs> เราก็ย่างไปล่ะค่ะ โอ๊ย บ่นึกบ่ฝันเด้อค่ะเด้อว่ามันสิย่างโดนปานนี้ แดดก็ร้อนค่ะพี่น้องจ๋า หมวกก็บ่ได้ซื้อมาค่ะ ก็ย่างไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ย่างไปพักไปเนาะค่ะเนาะ บ่คิดว่ามันสิโดนปานนี้เด้อค่ะ ย่างเป็นสามชั่วโมงพู้นเด้อย่างไปพักไปก็ถามคนไปค่ะพี่น้องจ๋า ถามคนเพิ่นก็บอกว่าอีกสี่สิบนาทีก็ถึงว่าซั้น แล้วเราก็ย่างไปอีก เขาก็บอกว่าอีกสี่สิบนาที สิบสี่สิบห้านาทีก็ถึงว่าซั้น
ค่ะพี่น้องเคยได้ยินบ่ค่ะว่า เพลงที่เพิ่นบอกว่าเนาะ จะกลับก็ไม่ได้ จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง <laughs> แต่ว่าเราไปถึงเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเอาสู้ตายค่ะพี่น้องจ๋า
Accidental, is it? That's that's
No, no, it's been done on purpose.
yeah.
Somebody leaving their mark like a dog.
Mm.
ตอนนี้ก็ขึ้นมาสักพักแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ชมวิวนำกันไปจ้า ว่าวิวข้างบนเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ
You said something about it turning round and going
เพราะว่า ตอนเราขึ้นมานี่เราก็ อั่น
like it looks like they get up here.
บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเพราะว่ามาก็มาเมื่อยเมื่อยค่ะ
Oh no, this uh,
This one doesn't.
มาฮอดก็อยากนั่ง พักเนาะพี่น้อง
you go so far, then it'll.
<laughs> อยากนั่งพักค่ะพี่น้องจ๋า เมื่อยหลาย หอบ เกือบว่าขึ้นบ่ได้จ้ะพี่น้องเอ้ย
What's your head?
มาชมวิวนำกันจ้า
So. Also von jedem vom, vom Hälfte. So. Gut. Ja, ich auch. Gut, halt.
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงยอดเพิ่นแล้วค่ะเนาะค่ะ ที่เห็นเสาๆนะคะ ที่สิเราสิไปถึงเนาะค่ะเนาะ ที่เห็นเป็นเสาอยู่ข้างบนนั่นล่ะที่เราสิไปถึง เดี๋ยวก็สิใกล้สิถึง อ่า จุดสูงสุดของ อ่า รถกระเช้าเพิ่นสิไปถึงแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็สิลงไปชมวิวข้างบน ตอนนี้ใกล้แล้วค่ะพี่น้องจ๋า ใกล้ถึง ใกล้ถึงยอดเพิ่นแล้ว ใกล้ถึงยอดเขาแล้วก็ว่าได้เนาะ ไปค่ะ ไปชมวิวนำกันจ้า ค่ะ มาถึงแล้วจ้า กำลังสิย่างขึ้นไปอีกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิมีต้องย่างขึ้นไปอีกสุดเขาอยู่เดะค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็ อั่น ที่เราเห็นนี่ก็สิเป็นร้านอาหารเนาะค่ะ โอ้ย ขึ้นมาข้างบนยอดเขาแล้วพี่น้อง ลมดีดี เมื่อยก็เมื่อยบาดที่นี่ แต่ว่าก็อยากได้วิวสวยๆไปฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ โอ้ ฟังเสียงวัวเพิ่นกินหญ้าเนาะค่ะ เพิ่นมีกระดิ่งอยู่คอเพิ่น ค่ะ เราชมวิวตรงนี้แล้วก็มาเบิ่งตรงนี้เนาะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดให้เขา ไอ้ ให้คนมายืนถ่ายรูปชมวิวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเราก็ชมไปแล้วเรียบร้อย เราก็สิลงไปเนาะค่ะพี่น้อง เราก็กำลังสิย่างลงไปเนาะค่ะ มา มากับ อั่น ขึ้นมาสองคน ขึ้นมาข้างบนกับ อั่น มาดามฝรั่งเนาะค่ะ ขึ้นมานำกัน เนี่ยค่ะ เนี่ยเพิ่นอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นขึ้นมานำกัน เราก็สิลงไปนำกันค่ะทีนี้ กำลังสิย่างลงไป ย่างลงมาข้างล่างเนี่ยน่ะค่ะ ที่เราเห็นนี่ก็สิเป็น อ่า ร้านอาหาร แต่ว่าเขาปิดไปแล้วเนาะค่ะ แล้วก็เป็นมีของฝากต่างต่าง แต่ว่าตอนนี้เขาปิดไปเบิดแล้ว ก็สิ คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องตรงนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาชมคลิปก็ขอให้มีความสุขเนาะค่ะ อ่า เฮ็ดหยังก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กัน อ่า เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปตรงนี้ล่ะค่ะ วิวสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็เจอกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิลาไปก่อนเด้อค่ะ ลาไปกับวิวสวยๆงามๆนี่ล่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย